แล้วเลย มาแล้ว โอเค โง่เอ้ย
Oh, looks like it's being repaired.
ต้องคุยเหรอคุย คุยฝั่งนั้นก็ได้
Grand, you dropped it.
รางรถไฟฮะ เย้ ประกอบรางรถไฟ ตั้มโคตรโหดอะ ก็ รถรางฮะ รางไม่ดีซะแล้ว ตั้ม เฮ้ยมีอะไรผิดปกติไป อะไรอะถุงหมูสีดำ เฮ้ยน้ำมัน ตูม ถุงหมู เอาถุงหมูก็คืนมา อ๋อ น่ะสงสัยเป็นบอสแน่เลย ไปแล้ว มันคือถุงหมูนะ pig bag ปีศาจหมู evil bag evil pig นี่คือถุงหมูสีแดง
We right.
โอเค เราก็ได้ถุงหมูสีแดงมานะฮะ แค่นี้แหละ เอาละแล้วก็ขึ้นรถ ขึ้นรถ ทำไมมันต้องไปขึ้นด้านหลังไม่เข้าใจ อ๋อ โอเคเข้าไป เฮ้ย แล้วก็มาถึงโอ้โหหนาวหนาวหนาว หนาวหนาว สั่นเยอะ อุ้ยอุ้ยแข็งแข็งแข็ง หนาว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  ก็สำหรับ Tomba 2 part ที่2ก็ขอจบ walkthrough แต่เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ